สวัสดีค่ะ มาพบกับมลลี่ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมนอยู่ที่เมกะบางนานะคะ วันนี้มนมาทำอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้มีงานมินิมอเตอร์โชว์นะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็ได้เดินเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ บางท่านอาจจะเห็นหรือไม่เห็นนะคะ แต่วันนี้มนจะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะ ว่ารถรุ่นไหนนะคะที่สามารถพาลูกค้านะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวทริปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถนนที่ลื่นนะคะฝนนะคะ หรือถนนที่ออฟโรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขรุขระนะคะ ขึ้นทางลาดชัน ลงทางลาดชัน หรือทริปต่างๆที่ลูกค้าต้องการจะไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสายเต็นท์สายแคมป์มาแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่า พูดถึงความแข็งแรงของรถก็ต้องเจ้ารุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นตัวออฟโรดนะคะ ขับ สี่คูณสี่ นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็จะแนะนำในเรื่องของนะคะ การกางเต็นท์นะคะ ที่ตัวนี้นะคะ เขาจะมีในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะคะ ใช้สำหรับจุดยึดนะคะ ที่สำหรับไว้นะคะ กางเต็นท์ของบ้านนะคะ กางเต็นท์บ้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามารถนะคะที่จะนะคะรับน้ำหนักนะคะได้ค่อนข้างหลายท่านเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ เวลาเขาติดตั้งนะคะ หรือนะคะ ใครที่ไม่สะดวกที่จะติดตั้งบนหลังคานะคะ ที่แหลกหลังคา ก็สามารถนะคะ ติดตั้งที่ตัวกระบะได้นะคะ ต้องบอกว่าด้านหลังคาของตัว Wildtrak คันนี้นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ก็นะคะ ใครที่แบบกำลังมองหานะคะ สายเต็นท์สายบ้านนะคะ แนะนำ นะคะ ฝากไว้นะคะ ใครที่อยากได้รถท่องเที่ยวสักหนึ่งคัน แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น Wildtrak นะคะ ขับ สี่คูณสี่ นะคะ ที่สามารถพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับธรรมชาตินะคะ ท่องเที่ยวทริปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนออฟโรดนะคะ ต่างๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับความปลอดภัยที่ครบครันมากๆนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสนะคะ และการขับขี่ และก็ยังสามารถที่จะขนสัมภาระได้มากมายนะคะ ต้องเลือกรุ่นที่ลูกค้าเลือกความปลอดภัยสูงนะคะ ไปพร้อมกับครอบครัวได้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารก็กว้างขวาง กว้างขวางมากๆนะคะ พร้อมด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ถนนต่างๆนะคะ มีโหมดปรับให้นะคะ หน้าจอใหญ่ๆนะคะ ค่อนข้างสะดวกมากๆนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ และการปรับระดับนะคะ คอนโทรลด้วยไฟฟ้าทั้งคันนะคะ บอกแล้วใช่ไหมคะว่าใครที่มองหานะคะในเรื่องของรถยนต์ที่อเนกประสงค์นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ไปนะคะ ก็ใครที่ถูกใจในเรื่องของสายเต็นท์นะคะต่างๆ หรือนะคะรถที่ใช้งานนะคะ สนใจก็โทรหามนได้เลยนะคะ หรือนะคะต้องการนะคะอยากได้ทริปนะคะ การเที่ยวเต็นท์ต่างๆนะคะ ถามมนได้นะ เพราะว่ามนไปบ่อยจริง ๆนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ เอาไว้เจอเจอเจอกันคลิปหน้าคลิปที่ไปสายเต็นท์แท้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ